เอากาแฟ เอากาแฟมาตู้ไป
พากันเฮ็ดหยัง
นี่น้อยกินเค้ก
สบายดีเด้อ ป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ
มาพัดลม อย่าพาลูก อย่าพา มาพัดลมก็ไม่ไป
เออ สิจึ้งเอง บ่ต้องมอด
อันนี้ชุดเดียวเลย แขนขา ป้าขอกระดาษได้ยังกิน
คนมันฮ้อนเลย
มันจะน้องไม้มาต้มกินแหละ ลุงต้มได้
ไม่ยังไงวะ
ไม่เขานั่นเลย
น้องไม้หยัง สบายดีเด้อ
สบายดี เด็กน้อย
เด็กๆ ทำอะไร
สบายดีก่อนเด็ก
เด็กๆ
สบายดีก่อนลูก สบายดีก่อนลูก โอ้ นี่ก็จูดคือกันบ่
บิวลี่ได้ค่ะ บ่สบายไม่อ้วนเลย กินน้ำเด้อ
อยากมาชูเปียกมาเลยลูก
ให้แม่อ้วนกินน้ำเด้อ นั่งจับดีแน่บิว นั่งงามๆ แน่ เห็นว่าใส่ชุดงามกะ เอา เอา เอา
โอ้ คนละอันเพิ่นอ่ะ
อ๋อ เออ โอ้
เนาะ ใช้กับไพ่นะ แม่ใบเฮ็ดบาดนี้
ใช้คือเอากับไพ่มากินนี่ หยิกลงลูกเสือนะ บิว
มีไปสักนั่นเลย
นั่งสมองลูก นั่งสมอง นั่งสมอง
เอ้า
มาถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกัน ไปนั่งที่ ไปนั่งพูด
ไปนั่งจับบิว
เดี๋ยวเค้กก่อน
ออกจนตื่น
จับบิว จับ จับพิง
เกิดอยากจะกินนะเนี่ย
จับ ถ่ายรูปวันนี้ยิ้มหากล้องป้าเลย
โอ้ย อยู่ช่างอะนะ อยู่ช่างอะนะ
เดี๋ยวนะ อันนั้น หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม เป่าว่าซะ
เอาไม้กัน
โอ้ย
ถ่ายรูปก่อน
โอเคลูก
ร้องเพลงเมื่อไหร่ท่านได้ร้องเพลงอยู่
ร้องเพลงก่อนเด้อ
นี่สิมา เด้อ เด้อ จะยิ้มมาเด้อ
อ่านมาแหละผู้ทางน่ะ
หนึ่ง
คุณ
สอง สาม Happy birthday to you. Happy birthday to you. เอาเป่า เป่า เป่า เพียง โอ้
บ่ได้แม่นหยังไง บ่ได้แม่นวันกอกวันเกิดดอกพ่อแม่พี่น้อง เกิดอยากจะกินเด้อ
อยากกิน
พูด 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 กุมาร กุมาร กูมาแล้วพุ่น
ไปพ่อ ไปลูก จับไปแล้วตัวนี้
กุมาร กูมาแล้ว ตับ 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 อันจานนะ ตอนนั้นเลยค่ะ ใบจานนั้น จานตัดเค้กนะ เอา บ่แม่นในถุงยาง
ได้ บ่มียังไง อย่าไป อย่าไป อัน
ยังอะ
ลูกนางไป
เอาบ่วงแล้วว่าตักลูก
ไป ไป ไปเอาบ่วงจานมาเลย
เอาออกในใบเทียนนะ
ไปเอาบ่วงมาลูก
อย่าไปนั่งด้วย ไปแล้ว ไปนั่งด้วย
ไป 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 ไป
ไปเอาบ่วงก่อน
โอ้ย โอ้ย เหยียบเลยเนาะ โอ้ย เละแล้วเนาะ โอ้ย จัดการเลยลูก
เอาบ่วงนะ บ่วง
จัดเลย เออ
พอแล้ว กินหลายไปเจ้าเลิกๆ พอเลยเด้อ
เจ้ากินกะแลมพร้อมกัน มีหยังกัดแก้มเจ้าน่ะวิว
เออ ยุงมาจากบ่ คันบ่ อันนี้ก็นี่
แม่นสิอยู่ซื่อติ ต่อยใส่ปากมันนะไป เอาต่อยให้มันเจ็บๆ นะ ให้มันเลียปากนะ ว้า เออ หมายมันกินหลายมันถืกตีนนั่นน่ะ
ถือเรียนตีน ไอ้เค้กตีน เค้กโปรตีน
โอ้ จากอีสานสนั่นหวั่นไหว ป้าลุงเอ้ย เกิดก็บ่แม่นเกิดหยัง เกิดอยากจะกิน นมผู้ใดใบในอู่ผู้ใด นมมันแค่นี้ค่ะ วิวไปเปิดนมให้แม่อ้วนกินดีกว่าซะ
โอ้ย ดื้อแล้วเด้อแม่ สิบ่ซื้อให้หยังกินอีกเด้อบัดนี้เด้อ บ่ มอยแม่เต้เต้เค้กน้องฮะ สีเดียวกับเสื้อบิวเลย
สีเค้กสิ เอาเพื่อแม่เจ้าเอาถ้วยเอาบ่วงมากอะ เออ พากันอิ่มเลยแหละจักหน่อย
บ่วงได้ก็ได้ เอา เอาสิได้ โอเค ไปกินลูก ค่อยกินเด้อ มันหวานนะ
กินลูก
แซ่บบ่ลูก
กินลูก เออ ไป พากันกินวัดนี่ ก้อนนี่กะใหญ่หลายชุนะ
บ่ใหญ่หรอก ก็ไปประเทศก้นเลย
บ่ จ้อยกูเก่าบิวนั่งบ่งามเลยบิวนะ
งามๆ ลูก
นั่งย่องย่อ
ไปแล้ว
เออ แบบสั้นแหละ
นั่งตะหมอบลูก
นั่งไปสั้นแหละดีแล้ว
นั่งเบิ่งลูกให้แม่ซิมดูแซ่บบ่ นี่เด้ มินเบิ่งนี่
เหม็น บ่กลัวอีดีกะ บุญ กูโอ้ กูเอาอยู่ในรถกูสิเป็นลม
มือเราเราโอ้ย เพื่อนบ้านเนี่ยให้ พ่อไปเพื่อนบ่ฮอดสวรรค์
อ๋อ เบิ่ง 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 เบิ่ง
แต่ว่ามันกี่หลาย
ว่าถ้าไปไกลๆ อันบ่ไหวอีกหน่อยนี่ ถ้าไปแบบ
มันกินได้
<laughs> บ่มีหมู่เอานำนะ ตาย
ขี้ยักษ์นี่ เบิ่งฮะ
เออ แม่นจัก
แป้งบ่ กินแป้งหน่อย
กินแป้งบ่
แม่นดี
กินแป้งเด็กน้อย แป้งเด็กน้อยสีส้มๆ บ่ เบิ่งแนวมันบ่อยู่ได้
แซ่บเลย เพราะว่าเค้กมาให้มันได้มาเดี๋ยวมัน
อันนั้นบ่ เอ็กซี่เบิ่งแน่
กูส่งมาเลย บอกครีมมันหอม แบบพอเค้กที่เราซื้อห้างนั่นนะ ครีม
ก้อนน้อยก็ 150,000 ได้นั่นก็
อันนี้บ่ฮู้เท่าไหร่ 150,000 จ้ะ
ห้างนั้น ห้างนั้นก็แพงนะ
แพงกันไหม มันตลาดช่วง
ป้อนกัน ป้อนกัน อ่ะ ป้อนกันกับดิ
เดี๋ยวเข้า เดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวลูก เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวปะ งับอยู่ งับอยู่ อย่าเช็ดเด้อ กินโลดไปยัง หือ โอ้ กินเค้กวัด เอื้อยเช็ดปากให้บัด เอื้อยเช็ดปากให้ เอื้อยเช็ดปากให้กับกลุ่มเมาะ
ป้าไปเช็ดปากให้เนาะ
เออ เช็ดหน่อยได้ เช็ดตีนแล้วมาเช็ดปากบ่
บ่นะ
บ่
เออ
เอื้อยไล่คุบเช็ดปากให้
แล้วแผ่นนี้ยังบ่เปื้อน แล้วแผ่นนี้เด้อ ไปเช็ดปากลูกเด้อ
กินตัวนี้ก่อน อันนี้ก็เขาเอาอัน
เอาเยื่อทุเรียนใส่
เอาเยื่อทุเรียนหวดหน้ามัน เบิ่งแน่ ทางในมันน่ะ
แบบเดียวกัน
แบบเดียวกัน อันนี้จักแน่นกว่า
บ่ป้อนน้องกะยาลูก บ่ป้อนน้องกะยา น้องกินเองลูก สิป้อนน้องกินเองก็ยังสิเป็นบัด <laughs> สิเป็นป้อนน้องอีก
เอาเหนียวทุเรียน เหนียวทุเรียนนั่นหวด
ส่งมาแล้วล่ะ น้องเพิร์ด
เป็นไงลูก แซ่บบ่ แซ่บบ่พี่
อยากกินเค้กบ่ลูก
โอ้ย ยังบ่ฮอดวันเกิดก็อยากกินเค้ก
กินก่อนบ่ลูกบ่
เอาไปเอามาวันเกิดไอ้ทิดพูนก่อน
วันเกิดอาทิตย์ก่อน กินเค้ก
เจ้าเกิดพร้อมกันกับแม่อ้วน <laughs> เจ้าสิอยากเกิดก่อนแม่อ้วน เอ้ย เฮาเกิดมื้อเดียวกันนะเฮานะ
จำได้แต่วันที่ 26 อ่ะ 26 วันเกิดน้องพิง บ่ แรกของพอแล้ววันจำนั่นนะ ช่วงนั้น 2 ปี 8 เดือน 9 เดือนนี่เด้ 6 เดือนเด้ แล้วเพิ่นไปเบิ่งไว้แจ้งเกิด ไปแจ้งเกิด เพิ่นก็เขียนว่าเดือน 6 ว่าคิดว่าเดือนนี้เดือน 6
6 กับ 6 สกล
สกล
เดือนเดียวกับอาทิตย์ แต่อาทิตย์ก่อน อาทิตย์แล้วก็จังน้ำพิง อีสั่งอันนี้
มาแล้ว
หาจอมยุทธนี่
มาแล้ว
พูด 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 พูด
กินบ่ทุเรียน
คนละเมื่อย
กินลูก น้องมากินทุเรียนลูกแหละ
สิเอาอันอยู่ในรถอะจนสิเป็นลม
โอ้ เมื่อวานนี่สามคนเปลี่ยนกินหมูกระทะนั่น เปลี่ยน
บ่ไหวเนาะ บ่ไหว มันบ่ได้อยู่ซื่อ
ก็จะเอากากหมูใส่ปาก
ๆ อ๋อ
อ้าว มันถือว่าเข้าลูกล่ะ
สุดยอดเรื่องอันนี้นะ ยอม ยอม เจนนี่นี่
แข่งกันแท้นี่
โทรไปว่าป้าพิงสิพาไปเล่นไปบ่ บ่ เมื่อยว่ะ เป็นหยังเพิ่นน่ะ
มันเด็กก่อนยังไปไหมน้องบิวเนาะ
นี่คือบอกใจ
อย่าบอกมือจับลูก บอกว่ามือจับ
เอาบ่วง เอาบ่วงลูก บ่วงตักกินแล้วลูก อยากกินหยังมันกะ โอ้ย โอ้ย
เบิ่งมาเบิ่ง เจ้ากินยังไงลูก มาเบิ่ง
ใส่ปากแน่น้อยหนึ่ง พ่อขวัญบ่อ่อนนะ
อ่ะ ถือมือป้าเลย
เราก็อยากนำหมู่ เราก็ หา เบิ่งกว่า
เอาเนี่ยนะ
หา เบิ่งกว่า มันก็แม่นที่ว่าน้อยชื่อว่า พูด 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 หย่ำกระตุ้ยกระตุ้ยพูด
ครีมมันแซ่บอยู่นะครีม ฮะ ฮะ
มีหยัง
บ่เอามือลูก บ่เอามือ
บ่เอามือลูก มันเปื้อนมือ เปื้อนมือ มีเชื้อโรค เชื้อโรคเข้าท้องเข้าไส้ฮะ
พ่อวันนี้ พ่อวันนี้ เดี๋ยววันนี้พ่อลูกเด้อ แบบบ่แซ่บนะ แบบบ่ได้ตุ้ย
เอา อ้ำ
กินไม่ไหว
งับ
แซ่บ
ไปงับเลย
เนี่ยผู้นี้ไง
เออ
ผู้นี้ไง
เฮ้ย แซ่บบ่พิง
แซ่บบ่
หมากทุเรียนแซ่บไหม
น้องพิงบ่มักทุเรียนลูก
กินหมากทุเรียนแซ่บได้บ่
ป้ากับลุงตะกี้ เมื่อกี้ทุเรียน เหม็นว่ะ มากินแล้วติดใจ
ติดใจดิ
แม่เนี่ยตีนใช่ถือเค้กก่อนอ่ะ
บ่จักตีนบ่จักมือ วันนี้ตายแล้ววันนี้
โอ้ ตีนถือเค้กก่อน
เออ เค้กขาดโปรตีนนะนี่ บ่ได้ขาดจักดิ เพิ่มโปรตีน บ่กินโลด
นี่โปรตีนนะ โปรตีนนะเถอะ
เออ บ่ต้องมาป้อนแม่อ้วน แม่อ้วนบ่ได้อยากนะ อ้วนอยากแม่อ้วนสิกินเองดอก
อย่ามือเจ้านั่นลูกหล่ะ เอาบ่วงลูก เอาบ่วง
เอาบ่วงคือเอ้ย
เอาบ่วงลูกหล่ะเนี่ย เอาบ่วงลูก
อันวานนี่กะ วานนี่บ่เนาะ อันไส้กรอกแดงๆ นั่น
แม่
โอ้ย อันจะป้อนแม่นี่ก็ได้
วันนี้บ่ตุ้ยเด้อ วันนี้แม่กินนะ แม่ตุ้ยเด้อ เด้อ เด้อ
ไม่ไหวนะติ
น้องบิวเอ้ย เอาตีนไปลูก มันจะชักกันแล้ว
เก็บตีนไว้บิว
เพิ่มโปรตีนสองอันเพราะยังนั่นนี่
อันนี้ก็ได้กินคำหนึ่งมิดชะม้อย
เมื่อวานนี่ห้องแต่อยู่เฮือนบ่ฮอดสวรรค์ บ้านใกล้เอานมใส่ปากแล้วเงียบจิบ
ให้แล้วอันนี้มันเอานมใส่ปากมัน บ่ทมไม่ได้ มันใส่โปรตีน บ่จักอันนั้น บ่จักตีน อันเค้กก็มีบ่
หวานไม่คักหวาน
จับตีนพร้อมติ
จับตีนเนี่ยมาตุ้ยเค้ก
เลือดออกแล้ว
เช็ดมือก่อนลูก เอากระดาษเช็ดมือก่อน เบิ่ง เบิ่งน้องมัน น้องมัน เอาใจมันนางกินเลย สอได้
น้องเพลง โอ้ย พอลูก พอ พอ
เอ้ย ชู ชู อะชู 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 มันเป็นหยังชู มันหวานบ่ เพิ่นเฮ็ดขยะ อันแบบขยักขยงมันนะ
ได้อะ เช็ดเสื้อลูก มื้อนี้ หืม เด็กขนมกับเบิ่ง เบิ่ง มันก็เสื้อกับ
กินเค้กยังบ่พอบ่ กินเค้กยังบ่พอบ่
กินเค้กลูก
คือชื่อนี่นะ
ฮะ เอาอยู่ เขาเอาเยี่ยวทุเรียนหวดซื่อ
แล้ว เดี๋ยวนี้ไปก่อนดิ
เออ โตหักมโนมเนไปเองว่า <laughs> มันเป็นทุเรียน <laughs> ทุเรียนท่อนางวิวกินนั่นแหละ ชิ้นเดียวอันน้อยๆ น่ะ แปะทางหน้ามันซื่อ โตมโนมเนไปเอง เขาเอาครีมทุเรียนหวดซื่อกันนะ
กิน
กินเค้ก
อะไร
มันบ่แม่น มันบ่แม่น
นี่แม่
บ่เอาให้ลูกเป็นหวัดเลยลูกอะ
กินเค้กก็พอแล้วแหละติ
กินเค้กยังพอแฮงแล้ว
เอ้า บัดนี้ อีเฒ่าอันยากินแล้ว อีน้อยกินแทนบัดนี้ อีเฒ่าสองคนไปแหละ กินใจ
แต่มันจะเอาใจนอกข้าวอันนั้นกับข้าวนะ อันที่บ้านละเนี่ยนะ ตีนบ่เอา เพิ่นเลือกเองเพิ่น แล้วไปขัดใจเพิ่น เพิ่นอยากกินให้เพิ่นกินเช้า
อยากนอนเนี่ยบุญแต่บ่ยอมนอนได้
นอนยังไม่นอนบ่เลยนะ
ยัง
มา ป้าเอาลูกมา มาแม่
ไป พูด พูดในอู่ผู้แม่ม
แพง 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 แพง
เอาไปแพงโลด ไปแพงโลด พูด พูด พูด
หมูกระทะเอาข้าวขี้แห่ไว้วะ
ข้าวขี้แห่มันก็บ่อยู่ติเพิ่นติ พูดเบิ่งแน่ เขาพากันเอาหยังนะ พูด เขา
โอ้ย หวานหวาน
เขาคุยกัน พูด เงือกหัว
มึงกว่า มึงกว่าไม่อ้วน
เอา เว้าอยู่ กินอีกอ่ะ ว่าสิกินนอนกะ
พาไปดิ ไปแม่จะ
แม่อันเปิดเพลงให้เอื้อยมันเต้นทั้งที่ตาตี้ตาล่อนำมึงเนี่ย มันก็อยากเล่นนำเขา
จะกล้องไว้ทำไมไม่ใช่ อ้าว เอาแล้วก็ออกก็ตกเลย
แกะให้น้องบ่ กินขนมก็เป็นนี่ โอ้ กินขนมแบบนี้ก็เป็นเนาะ เจ้าเนาะ
ไปบ่ ไปตู้ ไป ไปตู้เห็นยังน่ะ ถือเกิบเด้อ เดี๋ยว ไปตู้อยู่พุ่นน่ะ แล้วเห็นยังงมอยู่เดียวแล้วน่ะ ไป
โอ้ ไปละ
บอกก็จะมาดินทรายบ่ จะอยู่ดีๆ บ่มาก
เสียดายเขาดินเนาะ
เออ เออ
พิงเอ้ย ใส่เกิบแล้วลูก มีว่าเกิบมีนั่งนะลูกล่ะ
บุญ เอ้า
ไปบ่เจ้าก็ไป ไปข้านไป
เอามีตู้ปล่อยมันนั่นสมนาง
ทุเรียนตอนหนึ่ง
อ่ะ ทุเรียนตอนหนึ่งแล้วก็อันนั้นก็
45,000 กับเค้ก
ขนมปังอันนั้นแซ่บกว่าติ
เย็นแล้ว
เพิ่นเราเพิ่นจะเอาหลานมานอนได้ พูด พูด แท้จริงอะมันสีหูสีตาอะไร มันอยากนอนแฮงอยู่ได พ่อแม่มันเปิดเพลงเต้นก่อนบัดหนึ่ง เต้นก่อนบัดหนึ่ง มันก็เต้นดอง
มานี่ห้องอ่ะอ่ะไป
เมื่อย
พอกลับมาไปกินหมูกระทะ ไผก็ว่ากินแป้งนิดหน่อยอะ หลังขี้แตกก็ว่ากินกับแป้ง พากันหัวแตกแตนโต๊ะแตกโต๊ะแตก
แป้งเด็กน้อยบ่
บ่เจน
เออ วางแป้งเด็กน้อย
ว่าบ่เป็นหยังดอก ว่าบ่ได้บินปานใดวะ ว่าสิแม่ป้าของฝนก็ตกแฮงเนาะ อ๋อ สุดสาย
บ่ลูก
เกินนี่
ขี้แตกให้เขาบ่ เบิ่งความมันดื้อนะ
เอ้า
สุดยอดอะเรื่องดื้อนี่ ไป ไปกินนำแม่ ไปพุ้น ไป
เพิ่มน้ำหนัก
ไป ไปกิน พุ้น
เอาไปเข้าในเลย กวนหุ่นเมื่อ
ไป
เดี๋ยวเมื่อแกงใหม่กะ ซื้อมาสามบอก แกงเห็ดเผาะแซ่บบ่
แซ่บแล้วเนาะ
ซื้อเห็ดเผาะ
แกงแซ่บ
ทางไปบ้านลูกแต๋วอะ
ถ้าแกงแซ่บก็แซ่บ
เป็นบ่เสี่ยวบอกว่านะ แม่ว่า
เสี่ยวว่า
เอานะแม่ มันแง่วเมื่อให้เพื่อน เอาแม่นให้เพื่อนก็บ่เมื่อย ให้เพื่อนมาแม่นเองแล้วอะ
โอ้
ไปแม่เถอะ
โอ้ ทั้งหลายได้แมว แต่ว่าเขาเจ้าขึ้นบ่ได้ มันมีฮังแตนอยู่หั่น อยู่ในหั่น บ่ไล่ไข่เป็นอาทิตย์ก็แต่ต่อใส่นี่เลย
บ่
เอาแบบว่าไม้ยาว เห็นฮังแล้วคือว่าไม้เอาเฟืองแหนกๆ แล้ว
มีไผกล้าขึ้น อันนี้มันเป็นแบบว่าฮังน้อย
แตนลาม
แตนลาม แตนหยัง
แตนลาม
ทางพ่อสร้างเอาแม่ละ มันทุกครั้งมันสิโดนถิ่มไปซื่อได้หรอวะ เพราะว่าคนในบ้านเขาหลังเฮือนมันหลาย น้องน้ำฝนก็มีต้นหนึ่งเด้ มันนี่อยู่หลังวัดพุ่นก็มีต้นหนึ่ง อยู่ในวัดมีสองต้น
พวกนกเขาใช่เนาะ นู่นอยู่ เอ๊ะ
เพื่อนให้ไปเอาเอง สิไปเอาแบบใดบัดนี้
ขี่จักรไป
ว้าฮะ
เอาไว้ เอาแง่วมาฝากเพื่อนแน่นะ คิดว่าเพื่อนจะเอาให้มาแล้ว บอกให้เพื่อนมาเอาเอง
เนาะ
ว่าแล้วว่าถ้าเพื่อนมาเอาก็ให้เอื้อยได้ เพิ่นน่ะแม่น ให้อ้ายก็ได้ อ้ายเอาเว้ย
ทั้งที่สิแม่นให้เพื่อนติ
โอ้ย สิแม่นได้จังได๋ ลูกกัน
แขนต้อน
รอดแข้งรอดขาแล้วอยู่ปกติแล้วเลย
เออ ลูกก็แขนต้อนต้อน
แล้วเราได้ก็เอาให้อยู่ แม่น คนสูงเจ้าบัดนี้แม่
เจน คนสูงบ่นี่
มา ไปป้าลูกไป
เดี๋ยวมันสิสลบเองมัน
มาดินด้วยนะ
เอา มันมีระเบิดในไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L
ไซส์ S ขวัญมีไซส์หน่อย
อาจจะแบบเป็นนั่นจักสานี่ สิผิดอีกจ้ะ
น่าจะไซส์ S แต่นั่นน่ะ
ไซส์ S แล้ว
แต่ว่าอย่างนั้น
ตอนนี้บ่ได้คือกัน
ได้บ่
คือมันมีทุกไซส์
ไอ้หวานมีทุกไซส์
มีแต่ว่ามัน ถ้าว่าไซส์ M กับไซส์ L มันสิดวง มันเวลาเฮาเอาเข้าแล้วเฮาอัด แต่เวลานอนสิ มันสิไหลออก มันซึมตอน
มันคือมาไวแท้
ให้ลูกหล่ะ
เลย
กินไปใช้ เอื้อยอยู่ใช้ลูก เอื้อยไปกิน เอื้อยกินเค้กก็ขี้แตกว่า เออ เอื้อยบิวนี่
ไปไปลูก
นี่ก็เกาก้นแงกๆ อยู่
ผมยาวไว้เลย เดี๋ยวว่าตัดให้ตอนนั้นนะ
กิน กิน
เบิ่ง เบิ่ง
แซ่บบ่เค้กนะ แซ่บบ่เค้กนะ กินอยู่บ่หมูทะนะ
บ่อยาก
บ่อยาก บ่อยาก เข้าตู้เย็นต่อ
ไม่ไหว
เออ
ไม่ได้ประตู
ประตูเลยกินข้าวยายกินนี่
ต้ม พอกินเมื่อคืนนี่คักอีหลี
บ่อยากก็บ่กิน
เย็นนี่แล้ว เย็นนี่ก็ว่า เออ เย็นนี่
บ่อยากกะถ่าทางมันเนาะ ลูกบ่อื่นเนาะ
แล้วแต่มื้ออื่นก็ได้ มื้อใดก็ได้
มันเย็นลูก เขากินได้
เย็น
ใส่เครื่องไว้เต็มกระซ้ำเต็มเป็นครัวน่ะ
อ้าว หายเบิ่งแน่ บุญเบิ่งแน่ มันจะดีขึ้นนะ เบิ่ง เบิ่งแน่
มาพี่ลูกมาไป มาลูกมา
ไปเมือกินแกงหน่อไม้นำป้าปะ มันคือบ่เอายอดบ่
บ่ มีครบแล้ว ซื้อเครื่องแกงมา
โอเค สปาลุงเอ้ย คลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปไปแล้วเนาะ
เอาใหม่นะ
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ คนขี้ดื้อ อันนี้ตัวตึงได้ ตัวตึงบ้านโคกได้นี่นะ ตัวตึงหน้าปากซอยเลยตัวนี้นะ ตัวตึงเลยนี่ ตึง ตึงคักตึงแน่นี่ ไปแล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อ ป้าลุงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ